Patcha แห่งบ้าน เอ เอฟ ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆอีกได้นะคะ ข้างบนนี้จะเห็นแต่ด้านหลังนะ เธอทำให้เข้าใจ ว่าโลกทั้งใบก็เหมือนเป็นของฉัน อารมณ์ดีทุกวันเพราะเธอเท่านั้นที่ทำให้สดใส ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ทุกที่ที่ฉันไป แสนจะภูมิใจที่เธอเป็นของฉัน ดูแลเคียงข้างกัน ก็จะมีวันเดิมๆมันเปลี่ยนไป อยากร้องตะโกนออกไป ว่าหัวใจ ฉันมีเพียงแต่เธอ ทุกทีที่ได้เจอ เธอที่ทำให้ฉัน อยากจะยิ้ม ยิ้มไปทั้งวัน อยากจะฝันถึงเธอทุกคืน จะนั่งจะนอนจะตื่นเมื่อไรก็คิดถึงเธอ ตอบคำถามในหัวใจ คืออะไรที่ชีวิตฉันต้องการ แค่มีเธอ อยู่ด้วยกัน มา ก็สุขใจ ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็คิดถึงแต่เธอ รอวันจะได้เจอ เพ้อละเมอถึงเธอคนเดียวเธอรู้ไหม อยากร้องตะโกนออกไป ว่าหัวใจ ฉันมีเพียงแต่เธอ ทุกทีที่ได้เจอ เธอก็ทำให้ฉัน อยากจะยิ้ม ยิ้มไปทั้งวัน อยากจะฝันถึงเธอทุกคืน จะนั่งจะนอนจะตื่นเมื่อไรก็คิดถึงเธอ ตอบคำถามในหัวใจ คืออะไรที่ชีวิตฉันต้องการ แค่มีเธอ อยู่ด้วยกันเสมอ ก็สุขใจ ใครอยากได้ไหมคะ ใครอยากได้ยิ้มสวยๆก่อนเร็ว อยากจะยิ้มยิ้มไปทั้งวัน อยากจะฝันถึงเธอทุกคืน จะนั่งจะนอนจะตื่นเมื่อไรก็คิดถึงเธอ ตอบคำถามไม่เข้าใจ จะคืออะไรในชีวิตฉันตั้งแต่ แค่มีเธอ อยู่ด้วยกันเสมอ ก็สุขใจ
สวัสดีค่ะ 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 Patcha นะคะ สวัสดีทางด้านหลังด้วยนะคะวัยรุ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ด้านนี้ด้วยนะคะ เรียกว่ายิ่งกว่าเล่น Impact Arena เพราะว่ามีคนดูรอบเลยนะคะ ข้างล่างก็มีใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะ Patcha ก็มาร้องเพลงกับเมืองไทยประกันชีวิตอีกแล้วค่ะ เพลงเมื่อกี้นะคะอยู่ในอัลบั้มที่แล้ว แล้วก็เป็นเพลงดีๆด้วยของ Smile Club เขานี่แหละค่ะ ก็ยิ้มกันให้เต็มที่นะคะ ใครที่ได้นี้ไปแล้วใช้เป็นประโยชน์นะลูก ชอบไหมคะ น้องใส่หัว <laughs> แซวเล่นนะคะแซวเล่นนะคะ น้องชอบค่ะ